หน้า 6 ตั้งแต่ยาจะปัจจยาการเสวะเป็นต้นไป และความสงสัย 16 อย่างเป็นต้นว่า ในอดีตกาลเราได้มีแล้วหรือหนอ ซึ่งมาแล้วเพราะยังไม่ได้ตรัสรู้ปัจจัยการนั้นเอง วงเล็บเหล่านี้ทั้งหมดย่อมสิ้นไป คือย่อมปราศจากไป ย่อมดับไป เพราะเหตุไร เพราะเหตุที่มาทราบธรรมพร้อมทั้งเหตุ มีอธิบายว่า เพราะทราบคือทราบชัด ตรัสรู้ธรรมคือกองทุกข์ทั้งมวล มีสังขารเป็นต้นนี้พร้อมทั้งเหตุ ด้วยเหตุมีอวิชชาเป็นต้น พึงทราบวินิจฉัยในทุติยวาระ สามบทว่า อิมังอุทานังอุทาเนสิ มีความว่า ทรงเปล่งอุทานมีประการดังกล่าวแล้วนี้ ซึ่งแสดงอานุภาพแห่งความตรัสรู้ ความสิ้นปัจจัยกล่าวคือนิพพานซึ่งปรากฏแล้วอย่างนี้ว่า อวิชชายตเววะอเสสวิราคนิโรธาสังขารนิโรโท ในเนื้อความที่ทรงทราบแล้วนั้น ความสังเขปในอุทานนั้นดังต่อไปนี้ เพราะได้รู้คือได้ทราบชัด ได้ตรัสรู้นิพพานกล่าวคือความสิ้นปัจจัยทั้งหลาย เมื่อใดธรรมทั้งหลายมีประการดังกล่าวแล้วปรากฏแก่พราหมณ์นั้น ผู้มีเพียรเพ่งอยู่ เมื่อนั้นความสงสัยทุกอย่างที่จะพึงเกิดขึ้น เพราะไม่รู้นิพพานย่อมสิ้นไป พึงทราบวินิจฉัยในตติยวาระ สามบทว่าอิมังอุทานังอุทาเนสิ มีความว่า ทรงเปล่งอุทานมีประการดังกล่าวแล้วนี้ ซึ่งแสดงอานุภาพแห่งอริยมรรคที่เป็นเหตุทรงทราบเนื้อความกล่าวคือความเกิดและความดับแห่งกองทุกข์นั้น ด้วยอำนาจกิจและด้วยธรรมให้เป็นอารมณ์ ความสังเขปในอุทานนั้นดังต่อไปนี้ เมื่อใดและธรรมทั้งหลายปรากฏแก่พราหมณ์ผู้เพียรเพ่งอยู่ เมื่อนั้นพราหมณ์นั้นย่อมกำจัดเสนามารด้วยโพธิปักขิยธรรมซึ่งเกิดแล้วเหล่านั้น หรือด้วยอริยมรรคเป็นเครื่องปรากฏแห่งจตุสัจธรรมดำรงอยู่ ข้อว่าวิทูปยังติฏฐติมารเสนังความว่า ย่อมกำจัด คือผจญปราบเสนามารมีประการดังกล่าวแล้วโดยนัยเป็นต้นว่า กามทั้งหลายเป็นเสนาที่หนึ่งของท่านดังนี้ดำรงอยู่ ถามว่ากำจัดอย่างไร ตอบว่าเหมือนพระอาทิตย์ส่องอากาศให้สว่างฉะนั้น